ชื่อครูจิ๊บภัณฑิรา วรานุเคราะห์โชคนะคะ จบการศึกษาปริญญาโทจากมหาวิทยาลัย University College London ด้านการศึกษาและเทคโนโลยีค่ะ คือใน Workshop ครั้งนี้ค่ะครูจิ๊บก็จะแชร์ประสบการณ์ที่ครูจิ๊บเคยไปเรียนภาษาอังกฤษที่ต่างประเทศเหมือนกันว่าความกลัวหรือความคาดหวังที่เราจะมีกับการไปเรียนภาษาเนี่ยจะมีอะไรบ้าง แล้วเราจะก้าวข้ามความกลัวนั้นได้ยังไงครูจิ๊บก็จะนำความรู้และประสบการณ์ที่ครูจิ๊บมีมาแชร์กับทุกคนในห้อง แล้วก็ในขณะเดียวกัน เราก็จะนั่ง discuss กันว่าแล้วเราจะช่วยกันยังไงเพื่อให้การศึกษา หรือการไปเรียนภาษาในต่างประเทศครั้งนี้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ Certification ที่ครูจิ๊บมีจะเรียกว่า TESOL หรือ Teaching English as a Second Language ก็คือเหมาะกับการที่สอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 2 ให้กับนักเรียนค่ะ ตอนที่ครูจิ๊บไปเรียนเนี่ยเขาก็จะสอนว่าทฤษฎีการสอนมีอะไรบ้าง จิตวิทยาของคนที่เรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 2 มีอะไรบ้าง แล้วก็ ตอนที่เรียนปริญญาตรีที่เมืองไทยเนี่ยก็ grammar แน่นแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็คือเรียนมาตั้งแต่มัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยก็เราท่องกฎ grammar ได้หมดเลย แต่ว่าครูจิ๊บจะมีติดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือความกลัว กลัวในการพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่ง คือครูจิ๊บจะใช้เวลาแปลในหัวนานมาก ต้องคิดเป็นภาษาไทยก่อน แปลเป็นภาษาอังกฤษ เช็ค grammar ก่อนว่าถูกต้องทุกอย่างแล้วหรือเปล่า แล้วก็ค่อยพูดออกมา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยครูจิ๊บคิดว่ามันมีdelay ในการสื่อสารค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้ตัวเองเป็นคนไม่มั่นใจในการพูดเลยอะค่ะ ก็สำหรับคนที่จะมา Workshop ในวันอาทิตย์นี้นะคะ ก็รับรองว่ามาแล้วสนุกแน่นอนค่ะ มันไม่ใช่เลคเชอร์แบบธรรมดาทั่วๆไปแน่นอน ทุกคนจะได้มีโอกาสในการแสดงความคิดเห็น แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราจะสามารถสร้างเพื่อนได้ตั้งแต่มาทำ Workshop ในวันอาทิตย์นี้เลยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่มาร่วมเนี่ยก็จะได้ข้อมูลเคล็ดลับทั้งประสบการณ์ส่วนตัวของครูจิ๊บเอง แล้วก็ของทุกๆคนในห้องกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ
ถ้าติดตาม